นี่ครับปลานิลฮะโลละห้าสิบห้าบาทครับ ตัวตัวละโลฮะ มาดูวัตถุดิบนะครับ จะมีปลานิลฮะ แล้วก็เห็ดฟางครับ พริกขี้หนูสวนครับ มีมะขามเปียกครับ ผักชีฝรั่งครับ ตะไคร้ครับ มีข่าฮะ ใบมะกรูดครับ มีมะนาวครับ มีผักชีครับ ผมจะใช้ผักชีใช้รากด้วยนะฮะ มีพริกแห้งครับ ก่อนอื่นก็หั่นข่าให้เป็นแว่นๆนะฮะ ตามด้วยตะไคร้นะครับ แล้วก็ผักชีนี่รากเก็บไว้นะฮะสำคัญมากครับ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ฮะ จะให้น้ำต้มยำในหอม ต้องมีรากผักชีครับ ไม่ใส่นี่ไม่อร่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ใบมะกรูดก็เด็ดเอาเฉพาะ ใบนะฮะ ก้านเอาออกนะครับ แล้วก็มีในส่วนของพริกขี้หนูสวนนะฮะ มะนาวก็ พักไว้ก่อนนะครับ ปลานิลผมไม่หั่นเป็นท่อนๆนะครับ ผมซื้อมาค่าทำก็คิดตัวละห้าบาทนะครับ ที่ตลาดไทยนะฮะ แล้วก็วิธีล้างปลานะครับ นี่ครับ ท้องจะต้องสะอาดไม่ดำนะฮะ เพราะถ้าดำมันจะมีกลิ่นของ ดินนะฮะ เพราะว่าปลานิลบางทีมันกิน มันเป็นปลานิลเลี้ยงในบ่อนะฮะ มันจะกินอาหารไปที่อยู่ก้นดินนะฮะ จะทำให้ปลา เหม็นขี้ดินนะฮะ ส่วนพริกแห้งก็คั่วนะครับ ให้มีไม่ไหม้เล็กน้อยนะครับ เพิ่มความหอม นี่ครับ ใส่น้ำนะครับ พอน้ำเริ่ม เดือดนะฮะ มะขามเปียก ข่าตะไคร้นะครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ ขาดไม่ได้คือรากผักชีครับ ปรุงรสชาติด้วยเกลือครับ รสดีครับ ซอสฟ้าเขียวครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยครับ แล้วก็ปิดฝารอเดือดครับ นี่ครับ พอเดือดเสร็จก็ปล่อยสักพักหนึ่งนะฮะ ให้เครื่องสมุนไพรต่างๆเนี่ย มันได้ ส่งกลิ่นในน้ำต้มยำนะฮะ ระหว่างนี้ก็ รอนะครับ พอเริ่มส่งกลิ่นหอมใช่ไหมครับ ก็เดือดจัดๆเนี่ย ตามด้วยเนื้อปลานะครับ เริ่มจากหัวฮะ ไล่จากหัวลงไปครับ ยันหางครับ นี่ครับ น้ำต้องเดือดนะฮะ คราวนี้ก็อย่าเพิ่งคนนะฮะ ปิดฝาครับ รอเดือดครับ พอเดือดอีกรอบ ระหว่างนี้ก็ช้อนฟองออกนะฮะ ฟองนี้ก็คือในส่วนของเลือดปลานะครับ ช้อนฟองกับไขมันนะฮะ เนี่ยคนที่เวลาต้มใช่ไหมครับ แล้วจะมีได้ได้กลิ่นดินก็คือบางคนเนี่ย เขาจะไม่ทำความสะอาดในส่วนของท้องนะฮะ ท้องที่มัน เอ่อ ดำๆนะฮะ พอปลาเริ่มสุกใช่ไหมครับ ตามด้วย เห็ดฟางครับ เห็ดฟางนี้ผมซื้อมาโลละ เจ็ดสิบบาทครับ จากตลาดไทยนะฮะ ระหว่างต้มๆนี่ก็พยายามช้อนฟองออกนะฮะ เนี่ยช้อนฟองออกครับ จะได้น้ำ น้ำต้มยำที่ใสนะครับ พอสุก ทั้งหมดนะฮะ ก็ตามด้วย พริกขี้หนูสวนนะครับ แล้วก็พริกแห้งครับ แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จนะฮะ แล้วก็เพิ่ม มะนาวครับ เพิ่มความเปรี้ยวครับ จี๊ดจ๊าดครับ ตามด้วย ผักชีฝรั่งครับ แล้วก็ผักชีไทยฮะ แค่นี้เองครับ แซ่บๆครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ